Yo what's up สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนที่หล่อเท่และสวยใสทุกคนนะครับ พบกับผม Toxic Pro Player วันนี้เราอยู่กับคลิป Rainbow Six Siege X นะครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับช่วงสำรวจด่านทุกด่านในเกมนี้นะครับ วันนี้จะเป็นด่านอะไรผมผมขออนุญาตพาทุกคนไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าด่านวันนี้จะเป็นด่านอะไรงั้นก็ไป โอเค ด่านวันนี้คือด่านของ Stadium เหมือนเดิมแต่เป็นตอนกลางคืนนะครับ แต่ว่าชื่อมันคือ Stadium สองพันยี่สิบ นะครับ มันคือการมันคือเหมือนเดิมนั่นแหละ คล้ายๆ Stadium ตอนเช้าแต่ว่ามันเปลี่ยน site ให้นะครับ ก็ตอนเช้าจะเป็นสอง site ตอนคืนจะเป็นอีกสอง site นะครับเอ่อเป็นสองด่านดีกว่าสองด่านรวมกันนะครับ โดยที่จุดเกิดเนี่ยเหมือนกันคล้ายๆกันนะก็มีอะไรแคทวอล์กนี่น่าจะปีนลงมาปะน่าใช่ จุดเกิดฝั่งตะวันตก ตะวันออกแล้วก็ห้องเครื่องนะครับ งั้นเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าข้างนอกเนี่ยกล้องเนี่ยมันอยู่ไหนกันบ้าง เพราะว่าเท่าที่ดูเนี่ยมันน่าจะอ่าน่าจะเดินเดินได้น้อยกว่าตรงจุดแรกของ Stadium นะบาโวนะ งั้นก็ผมขออนุญาตเกิดแคทวอล์กแล้วกัน ไป โอเค ผมเกิดบนแคทวอล์กอีกแล้วนะ มันคือข้างบนนี่แหละ มันก็เหมือนกับของไอ้บราโวนะ งั้นเรามาดูในส่วนของกล้องกันเลยดีกว่า กล้องเนี่ยน่าจะมีสี่มุมเหมือนกันครับ น่าจะเป็นตรงนี้ ตัว แล้วก็ตรงนี้มีหรือเปล่า ไม่เป็นไรครับ ถ้าถ้าผมหาไม่เจอเดี๋ยวผมค่อยไปดูในฝั่ง Defender แล้วกันนะครับ เอ่อ ตรงนี้มีหนึ่งตัวนะตรงนี้ ตรงบริเวณรถเล็กๆอะไรทุกอย่างนะครับ แล้วก็น่าจะอยู่ตรงนี้มั้ง น่าใช่ เดี๋ยวลงไปดูดีกว่า อ่า นี่ลงมาเจอเลยนะนี่หนึ่งตัวตรงนี้ โป๊ะ ขออนุญาตวิ่งก่อนนะ เพราะว่าผมไม่มั่นใจตรงนี้ยิงแค่ไม่กี่ตัวนะ แล้วผมก็เข้า site เลยนะครับ มีหรือเปล่า มีหรือเปล่า ไม่มี โอ้ มีแฮทด้วย ตรงนี้มีไหมอุ้ย น่าจะไม่มีนะครับ อันนี้ยิงไปยัง โอเค งั้นผมขออนุญาตพาทุกคนเข้าไปในชั้นต่อไปเลยดีกว่าว่าชั้นอ่าชั้นที่เท่าไหร่เอ่ย ชั้นสองป่ะ ชั้นสองนะครับว่ามีห้องอะไรกันบ้าง หรือว่ากล้องอยู่ไหนกันบ้าง งั้นก็ขออนุญาตพาไปเลยนะครับ แต่ถ้ากล้องข้างนอกมันมีเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ไปในฝั่ง Defender ให้นะ หมายถึงว่าผมจะไปดูว่ามันมีกล้องตรงไหนเพิ่มเติมไหม ก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไป โอเค เอ่อ ผมอยู่บนหลังคานะ คือตรงนี้เนี่ยมันมีที่ลงหลายที่ ไม่ว่าจะเป็น hatch หรือว่าการโดดลงนะครับ แต่ว่าจุดนี้เนี่ยมันจะสั้นกว่าด่านของ Stadium Bravo นะครับ ก็คือมันมีทางลงไปยืนได้เยอะแหละ แล้วก็มี hatch ลงด้วยนะครับนี่ ตรงนี้หนึ่งที่ผมเห็นนะเนี่ย อันนี้มันคือส่วนไหนวะ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันคือที่ไหนนะครับ เอ่อฮะ ใช่ แล้วก็มีนี้ลงหนึ่งที่เหมือนกันนะครับ งั้นเราลงตรงสีเหลืองก่อนไหมน่าจะ สีที่สดใสกว่านะครับก็ขออนุญาตลงตรงนี้นะครับนี่ตรงบริเวณนี้ ถ้าให้เดานะน่าจะมาจากโอริกอน ผมคิดว่าน่าใช่นะโอริกอนด่านที่มี tower ถ้าจำชื่อด่านผิดก็ขออภัยนะเพราะว่าบางทีผมก็ลืมนะว่าด่านมันเยอะชิบหายนะครับ น่าจะโอริกอนนะถ้าถ้าเท่าที่เท่าที่เดานะน่าจะใช่โอริกอนนะ ด่านที่มี tower เล็ก tower ใหญ่นั่นแหละที่ที่ที่มันมีห้องนอนที่เป็น site อ่ะอืม เดี๋ยวแซะเข้าดูดิ อ่ะจริงด้วยโอริกอนนะนี่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เป็นห้องพักเด็กนะครับแล้วตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นโอริกอนเนี่ยมันจะเป็น tower ใหญ่นะครับนี่แปลงนี้นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง site นะครับนี่ตรงนี้ก็มีทางขึ้นนะเนี่ยมาจาก tower เล็กตรงเนี้ยวิ่งไปตรงนี้จะเป็น tower เล็กนะครับอันนี้ก็เป็น site ที่ มีหน้าต่างโดดเข้ามาแต่ว่าตรงบริเวณนี้เนี่ยจะไม่มีนะครับอันนี้มันจะสับเปลี่ยนนะครับนี่ เนี่ยตรงนี้มันจะโล่งปกติมันจะโล่งนะเนี่ยมันจะยิงได้ถ้าเป็นโอริกอนนะตรงเนี้ย ชั้นสองใช่ไหมอันนี้น่าจะบันไดกลางลงไปโอริกอนอ่าอันนี้ยิงได้ โอริกอนสีเหลืองนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นมาจากห้องเสื้อผ้าเล็กๆนะนี่ห้องข้างๆเนี่ยอ่าเหมือนกันเป๊ะเลยตรงนี้ก็หน้าต่างเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ตรงนี้ก็ทางเดินแม่งก็เหมือนกันหมดเลยนะครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่อ่าน่าจะเป็นกวางปะน่าจะมีกวางหรือหมูป่านี่แหละมันจะเป็นห้องนอนเล็กตรงเนี้ยแล้วเดินออกมาเนี่ยมันจะเลี้ยวซ้ายมันจะเข้านี้ได้เนี่ยแล้วตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ tower ใหญ่ยิงมานะผมจำได้ตรงนี้ อ่านี่เหมือนกันเลยเนี่ย เนี่ยเหมือนกันเด้เลยนี่ก็มี hatch หรือเปล่าอ่าเหมือนกันเป๊ะเลย แค่หน้าต่างย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ เอ้ยไม่ใช่ย้ายดิมันลดไปอันหนึ่งนะครับนี่ ตรงนี้มันจะมีที่เดินได้นะครับเข้าชั้นหนึ่งชั้นสองได้นะนี่ตรงนี้ก็กระจกนะครับนี่ โอเคงั้นเราไปดูส่วนของฝั่งสีแดงดีกว่าว่ามันเป็นด่านของอะไรนะครับขออนุญาตดูก่อนให้ ผมมั่นใจก่อนว่ามันคือด่านอะไรนะเพราะบางทีแม่งก็งงนะว่ามันคือด่านของอะไรนะครับ เอ่อห้องทำงานอันนี้มันด่านของอะไรวะสีแดงถ้าใครจำได้ก็มาบอกด้วยนะเพราะว่าบางที ดูทรงด่านมันก็งงนะว่ามันคือด่านของอะไรนะครับ อันนี้มันคือด่านเชี่ยอะไรวะเดี๋ยวนึกก่อนดิ เอ่อหรือว่าผมไม่เจอวะมันคือด่านของอะไรอะ ห้องซ้อมยิงเป้า เอ้ยคุ้นๆเหมือนเคย เดี๋ยวนะ มันคือด่านของห้องอะไรวะเดี๋ยวนึกก่อนดิห้องทำงาน ด่านอะไรวะเดี๋ยวนะ มัน มันคล้ายๆคลับคาเหมือนมันเป็นด่านสักด่านอะ ช่างมันแล้วกัน น่าจะเอ่อห้องสีแดงผมก็ไม่มั่นใจเดี๋ยวเขียนแปะไว้แล้วกันนะถ้าหาเจอนะ ก็เป็น มีห้องซ้อมยิงเป้านะครับเชื่อมกับห้อง ห้องนอนห้องเด็กนะครับห้องนอนเด็กของโอริกอนนะครับสีเหลือง เอ่อบริเวณนี้ก็เป็น site หนึ่งนะค่อนข้างจะใหญ่มากๆนะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีทางเดินมาจากบริเวณ ชั้นหนึ่งขึ้นมาชั้นสองของโอริกอนนะครับที่มันเดินขึ้นมาแล้วมันจะมีทางเดินต่อไปแต่ตอนนี้เป็นหน้าต่างนะถ้าเป็นปกตินะเนี่ย เนี่ยเดินขึ้นมาจะเป็นทางเดินเป้าหมายมีทางเดินมาจากมีทางลงมาจากบริเวณดาดฟ้าโดด ลงมาได้แล้วก็ปีนหน้าต่างเข้ามานะครับนี่ มีรถเดี๋ยวนะอันนี้มันสีอะไรสีฟ้าด้วยเหรอ มึงมีกี่สีวะเนี่ยด่านเนี้ย ไม่เป็นไรนะครับอันนี้ก็เดินมาตรงบริเวณโถงทางเดินสำนักงานนะครับอันนี้ก็ห้องทำงานติดกันกับห้องไอ้เมื่อกี้แหละ ห้องซ้อมยิงเป้านะครับ แต่เมื่อกี้เหมือนผมจะเห็นว่ามันมีแฮชหนึ่งอันป่ะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าคือตรงไหนนะครับ ตรงนี้ป่ะวะ อ่านี่ไงนี่ไงห้องทำงานห้องคลังแสงของโอริกอนนะนี่อยู่นี้ลงมาได้นะนี่ ส่วนกล้องนะก็มีหนึ่งตัวตรงนี้นะนี่หนึ่งตัวโดดๆและก็อีกตัวน่าจะเป็นตรงบริเวณบันไดนู้นหรือเปล่าให้ ขออนุญาตเดินไปดูนะเพราะว่า บางทีเพื่อนมันก็ยิงผมก็จะไม่ได้นี่ตรงนี้หนึ่งตัวนะบันไดแดงอ่าตึกโซนแดงหนึ่งตัวตึกโซนเหลืองอีกหนึ่งตัวนะครับเอาง่ายๆอย่างนี้ดีกว่านะครับชั้นสองทางขึ้นสองทางนะ ส่วนทางที่เป็น ทางนี้เนี่ยไม่มีนะครับตรงนี้เนี่ยจะไม่มีนะครับ งั้นเราลงไปดูข้างล่างเลยดีกว่าว่าชั้นหนึ่งเนี่ยมันคือส่วนของโอริกอนแล้วก็อีกด่านหนึ่งที่ผมกำลังสงสัยว่าแม่งคือด่านเชี่ยอะไรนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันนะว่าคือด่านอะไรงั้นก็ไป ขออนุญาตเดินลงมาจากโอริกอนนะครับอันนี้คือบริเวณหน้าประตูนะเนี่ยเนี่ยที่ไม่มีแล้วแล้วก็ตรงนี้จะเป็น hatch แล้วก็ทางลงไปใต้ดินนะครับแต่ว่าตรงนี้ไม่มีนะครับ ล็อกเกอร์ อันนี้ล็อกเกอร์อันนี้น่าจะน่าจะ มันสีฟ้าปะมันคือยังเป็นสีฟ้าอยู่นี่ใช่ปะ หรือสีเหลือง เออน่าจะน่าจะของโอริกอนนั่นแหละน่าจะใช่นะเนี่ย hatch ลงมาเนี่ยโอริกอนอันนี้ก็ นั่นคือ ที่จอด garage ที่หว่าตรงเชี่ยเนี่ยเนี่ย garage ของโอริกอนนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เออใช่โอริกอนนะครับ โอเคเดินมา ตรงนี้โรงรถ ของด่านอะไร มีเปียโน ไม่มั่นใจเหมือนกัน <laughs> อ่าเอาเป็นว่าเดินมาตรงนี้ก่อนนะครับตรงหน้าประตูที่มันมีตรงนี้ก็มีทางเข้านะครับก็เหมือนกับโอริกอนที่มันมีเป็นหน้าต่างนะครับตรงนี้เข้าได้เข้าได้นะครับ อันนี้น่าจะเพิ่ม soft wall มาเอ้ยไม่ได้เพิ่มนี่มีอยู่แล้วนะครับนี่โอริกอนมันมีอยู่แล้วนะ เดินออกมาก็น่าจะงงหน่อยนะเพราะว่ามันมีทางไปเยอะชิบหายเลยนะครับตรงนี้จะมี soft wall น่าจะเป็น site หรือเปล่าไม่น่าจะ site นะ ขออนุญาตเดิน คือตอนนี้ผมกำลังงงว่าอีกด่านหนึ่งคือด่านอะไรนะครับ อันนี้ก็ทางเดินโอริกอนจ๋าๆเลยนะนี่อันนี้ก็เป็น site โอริกอนเนี่ยน่าใช่นะโอริกอนตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ทางลงก็เอาออกนะครับ อันนี้ทางเดินขึ้นไป dorm ของโอริกอนนั่นแหละมาจาก tower เล็กเนี่ยมาจาก tower เล็กนะนี่ เนี่ย tower เล็ก ส่วนอันนี้ห้องอาหาร อันนี้ห้องครัว อ๋อ ก็ห้องโอริกอนนี่หว่า เนี่ย แค่ไม่มีชั้นสองที่มันเจาะได้เฉย เนี่ย ห้องครัว น่าจะโอริกอนนั่นแหละ และแค่แบบ เขาเรียกสลับฝั่งเฉยนะ สลับให้คนมันตกใจเล่นนะ อืม ผมด้วยเนี่ยตกใจเล่น ไอ้เหี้ย <laughs> ส่วนห้องสีฟ้ากับห้องสีแดงเนี่ย ผมก็เลยสงสัยว่ามันคือห้องของห้องอะไร ด่านอะไร คืองงอยู่ตอนเนี้ย เนี่ย มึงคือด่านอะไรวะ เดี๋ยวนะ กาลาด รถมันก็มีไม่กี่ด่านปะ เออ ด่านอะไรวะ ช่างมันแล้วกันนะครับ เดี๋ยวค่อยไปเขียนเอาว่ามันคือห้องอะไร ไปหาในแชท มันหาไม่เจอก็ จี พี ที ง่ายๆดีนะครับ ห้อง อ่า ที่ติดกับห้องล็อกเกอร์คือห้องรถนะครับ ตรงนี้เนี่ยติดกับห้องรถที่เป็น garage ของโอริกอนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เข้ามาติดกับห้องรถนะ ก็คือห้องเปียโน ตรงนี้จะเป็น site นะครับนี่ อันนี้ก็เป็นทางเดินนะเนี่ย ยาวๆ เจาะได้ ส่วนตรงนี้จะมีทางเชื่อมไปตรงห้องครัวของโอริกอนนะครับ ก็คือตรง อ่า ตรงโถงเปียโนนะครับ เอาง่ายคือเปียโนติดกับครัวนั่นแหละ อืม แล้วก็ครัวติดกับ garage นะครับ ส่วน garage ก็จะมีติดกับโถงทางเดินด้านหลัง มันเริ่มคุ้นๆแล้วนะ แต่ว่าผมยังนึกไม่ออกคือด่านอะไรนะครับ โถงทางเดินด้านหลังจะมีทางเข้านะครับ ตรง ตรงนี้นะนี่ เข้ามาได้ ถ้าเกิดตรงบริเวณนี้นะ เนี่ย แล้วก็โถงทางเดินมันมีทางลงมาจากบริเวณ อ่า ตึกแดงนะครับ ซึ่งก็สงสัยเหมือนกันว่าคือตึกอะไรนะครับ เนี่ย มาทางนี้ได้ เนี่ย เดินลงมาได้เลยเนี่ย เข้าไซต์ห้องนั่งเล่น เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวนะ มี jukebox ตรงนี้ มีทีวีตรงนี้ เดี๋ยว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  มันคือห้องบ้านเปล่าวะ เดี๋ยวนึกก่อนดิ ไม่น่าใช่บ้านนะ น่าจะไม่ใช่บ้าน แต่มันมี jukebox ไม่กี่ห้อง ไม่กี่ด่านนะ ถ้าผมจำได้นะ เอ่อ ช่างมาแล้วกัน <laughs> มันจำไม่ได้ก็จำไม่ได้แหละง่ายๆ ห้องนั่งเล่นจะมี hatch ที่ลงมาจากห้อง เอ่อ สีแดงเซิร์ฟเวอร์นะครับ ตรงนี้หนึ่งห้อง แล้วก็เปียโนก็ไม่มี hatch นะครับ แต่เป็นพื้นไม้ ตายได้นะครับ ระวังด้วย เอ่อ มันเหลืออะไรวะ เดี๋ยวนะ อันนี้โถงทางเดินด้านหลังก็ลงมาจากบันไดแดงใช่ไหม อันนี้ก็ลงมาได้นะ แต่ว่าระวังตกมานะตรงนี้ กดโทรไปกูจะคุยกับใครวะเนี่ย <laughs> เอ่อ แล้วก็ น่าจะหมดแล้วมั้ง น่าใช่นะ น่าจะหมดแล้ว เพราะว่ากาลาดก็มีกระติดกับทางหน้าประตูล็อกเกอร์นั่นแหละ งั้นเรามาดูในส่วนของกล้องเลยดีกว่าว่ากล้องชั้นหนึ่งเนี่ยมีอะไรกันบ้าง งั้นก็มีตรงไหนบ้าง งั้นก็มาดูเลยดีกว่า มา ชั้นหนึ่งนะ ถ้าที่ผมขอเดินจากบริเวณโอริกอนตรงหน้าประตูนะ เดินมาใช่ไหม ขอแสะกล้องก่อนว่ามีตรงไหนบ้าง ซ้ายมีไหม ไม่มีนะครับ กล้องตัวแรกอ้าวอยู่นี่นะครับอยู่นี่ หน้าทางเข้าห้องอาหารนะครับอยู่อยู่นี้เลยเนี่ยหนึ่งตัวนะครับ ตัวที่สอง มีหรือเปล่า อ๋อเหมือนกันเลยนี่หว่า อันนี้ลงมาจากดอมอ่ะโอเค ตัวที่สองน่าจะ มีไม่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 มี ตัวที่สองอยู่ไหนเอ่ย อ๋ออยู่ตรงบริเวณโถงทางเดินสีฟ้านะครับด้านหลังนะครับอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆรถนะครับอ่าการาดนะครับ อ่าหน้าห้องการาดนั่นแหละอืม ตัวที่สาม น่าจะไม่มีนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับด่านบาโวเออไม่ใช่ด่าน Stadium สองพันยี่สิบนะครับถ้าผมจำไม่ได้ก็ขออภัยเพราะว่าด่านนี้มันงงนะครับผมจำได้แค่ซีกเดียวนะอีกซีกหนึ่งจำไม่ได้ว่ามันคือด่านอะไร เดี๋ยวผมไปดูให้ว่ากล้องเนี่ยมันมีครบหรือเปล่างั้นก็เจอกันในตอนหน้าว่าจะเป็นด่านอะไรงั้นก็วันนี้ขอบคุณขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ ถ้าไวไปหรือข้อมูลมั่วไปก็ขออภัยนะครับผมก็ยังมั่วเหมือนเดิมนะครับแล้วเจอกันในตอนหน้าสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายโอเคขอเก็บตกจากตรงเมื่อกี้นะก็คือผมขาดไปตัวหนึ่งก็คือตรงบริเวณตรงนี้นะพี่ตรงนี้ ตัวหนึ่งนะนี่ ก็เท่าที่ดูนะเมื่อกี้ก็ยิงไปหมดแล้วนะครับตรงนี้ยิงไปแล้วอันนี้ก็ยิงไปแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้ยิงไปแล้วตรงแถวสีฟ้าข้างบนนี้ก็ยิงมาแล้วถ้าเราลงมานะ ตรงนี้ก็น่าจะยิงไปแล้วใช่ยิงไปแล้วใช่ปะมันเป็นรถเออใช่ยิงไปแล้วแล้วก็ตรงนี้ก็ยิงไปแล้วนะครับนี่ ผมจำได้หมดนะว่ายิงตรงไหนไปบ้างนะครับตรงนี้ก็ยิงไปแล้วโอเคหมดแล้วนะครับก็ โอเค